รู้สึกทุกข์เลย
ค่ะ
ไม่มีความกังวลเลยเห็นไหมนิพพานมันสุขอย่างยิ่งสุขอย่างยิ่งคือความไม่มีทุกข์เท่านั้นเอง
ค่ะ
ความไม่มีทุกข์ที่แท้จริงคือความอิสระ
ค่ะ
อารมณ์เวลานั้นมันอิสระอิสระจากพันธนาการต่างๆเห็นไหมฮะมันถึงตั้งชื่อไม่ได้สภาวะนั้นเป็นสภาวะที่มัน
ค่ะ
จะว่าว่างไม่ได้แต่ถ้าคำว่าว่าง นะ ความไม่ว่างก็เกิดขึ้นมันจะเป็นของคู่อยู่นะแต่ภาษาพูดมันพูดได้แค่นั้น
บัญญัติเป็นคำพูดไม่ได้
ใช่ว่างก็ยังไม่ใช่เลยนะ
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวตอนนี้รถมีประเด็นนิดนึงนะคะว่าแสดงว่าวิธีปฏิบัติสมาธิมหาสติกรรมฐานถูกไหมคะหรือยังไงเสร็จแล้วตรงนี้สามารถเขาเรียกว่าเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมที่ไม่เป็นคุณกับตัวเองและไม่เป็นคุณกับคนอื่นในขณะเดียวกันที่เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมอะไรก็ตามแต่ที่เคยติดเหล้าติดบุหรี่เคยโมโหเคยขี้โกรธขี้งอนทั้งหลายแหละขี้ทั้งหลายแหละไม่ดีทั้งนั้นน่ะนะคะรวมทั้งไปถึงเขาเรียกว่าขี้โรค
ครับ
นะคะตรงนี้สามารถทะลวงลึกเข้าไปถึงขนาดว่าขจัดตรงนั้นได้อย่างไรแล้วก็คนที่ไม่เป็นโรคอะไรเลยทำไมมาถึงติดกันเขาเรียกว่าติดนี่ไม่ใช่ว่าเสพสุขหรือว่าเสพอะไรนะคะแต่ติดในการปฏิบัติอยากให้พ่อครูชี้แจงนิดนึงอะค่ะ
ก็ก่อนจะพูดถึงเรื่องโลกเนี่ยนะก็พูดอีกนิดหนึ่งว่ามี
ค่ะ
รัฐมนตรีสาธารณสุขในอดีตจะไปเอ่ยชื่อท่านเคยมาเยี่ยมเราคณะท่านมาใหญ่มาก
ค่ะ ค่ะ
เพราะวิทยาศาสตร์การแพทย์ตอนนี้นี่บางทีโรคบางโรคเนี่ยเราเข้าไม่ถึงแล้ว
ค่ะ
เขาก็ได้ยินข่าวกันมาแลกเปลี่ยนก็มีข้าราชการผู้ใหญ่ท่านหนึ่งท่านก็ถามว่าได้ยินว่าบางทีปฏิบัติธรรมแล้วเนี่ยเป็นบ้า นะเหมือนคุณหมอคนมึงเร็วๆนี้เหมือนเป็นบ้าเลยถูกเขาหลอกเงินหลอกทอง
อืม ค่ะ
ก็เลยถามว่าแล้วมีใครบ้างในโลกนี้ไม่บ้า นะ มีใครบ้างไม่บ้า นะชาวเขานี่เขาถือผีถือสางเราหาว่าเขาหลงงมงายพวกบ้า
ค่ะ
ชาวเราเนี่ยถือศักดิ์ถือสีแย่งกันถือลาภยศสรรเสริญจนทะเลาะเบาะแว้งกันทะเลาะกันทั้งบ้านทั้งเมืองเนี่ยไม่บ้าเลย
อืม ค่ะ
ชาวเขานี่เขาถือผีถือสางเขากลัวผิดผีเขาก็ไม่ทำชั่วไม่ต้องมีตำรวจเลยนะเขาก็อยู่อย่างสันติเสรีเห็นไหมฮะแต่มันบ้าคนละอย่างเอาเป็นว่าพระอรหันต์เท่านั้นถึงจะเลิกบ้า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ไม่ใช่ไปกดความบ้าไว้นะไปเอาความเป็นผู้ดีคำว่าสำรวมไปกดมันไว้เนี่ยแล้วบอกว่าฉันไม่บ้า
ค่ะ ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยนะคนบ้าหนักเลย
อืม
ถ้าอยากจะหายบ้าคือต้องมาเอาความบ้าออกเราหลงบ้ามาหลายชาติแล้ว
ค่ะ
เราหลงบ้าไปสร้างเวรสร้างกรรม
พระอาจารย์เดี๋ยวคนที่ฟังแล้วกลัวอุ๊ยมาตรงนี้ต้องบ้าหรือเปล่าแต่จริงๆแล้วไม่ใช่เอาความบ้าออกนะเขาเรียกว่ามาเจริญสติใช่ไหมคะท่านพระครูเดี๋ยวตกใจนึกว่ามาตรงนี้บ้าหมดค่ะ
ใช่ไหม ไม่ใช่ คือ มาเจริญสติคำว่าบ้าในที่นี้เหมือนกับว่าเห็นไหมพอเราแสดงอาการอยู่ๆมานั่งร้องไห้ในทางโลกบอกว่าเธอบ้าหรือเปล่า
ค่ะ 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 ค่ะ
เห็นไหมคนดีๆเขาไม่ร้องไห้หรอกเห็นไหมล่ะ
ค่ะ
ที่พูดอย่างนี้หมายถึงว่าเอาความรู้สึกภาษาพูดว่า
ค่ะ
ถ้าใครแสดงอาการอะไรออกมาที่ไม่เหมือนเราเนี่ย
ปล่อยเขา
เราเรียกว่าบ้า
ค่ะ
เราจะรู้สึกว่ามันบ้าเนี่ยนะ
ค่ะ
นั่นคือเรามาปลดปล่อยเรามาปลดปล่อยสิ่งที่มันเคยสะสม ความหลงผิดมาตั้งนานเนี่ย
ค่ะ
นะถ้าเราทำอะไรผิดๆทำให้ตัวเองทุกข์นั่นแหละคือคนบ้า
ค่ะ
นะ เอามันออกอย่าไปกดมันไว้
ค่ะ
นะอันนี้คือเรื่องบ้าบ้าไม่บ้านะจริงๆแล้วมันบ้ากันหมดทุกคน
ค่ะจริงๆ
เราบ้าหาเงินหาทองเห็นไหม
ค่ะ
บ้าจนไม่ดูแลตัวเอง
ค่ะ
นะบ้าจนทำร้ายตัวเองคิดมากๆแล้วก็เป็นไมเกรนเป็นโรคภัยไข้เจ็บเป็นมะเร็ง
มีโรคเลยค่ะ ค่ะ
มะเร็งนี่ต้นเหตุทั้งหมดนี้พูดมา19ปีหลังจากระเบิดเราก็เห็นว่าความเครียดคือต้นเหตุทั้งหมดเมื่อเราเครียดแล้วเนี่ยนะภูมิคุ้มกันโรคโดยธรรมชาติเนี่ยมันจะอ่อนแอยกตัวอย่างแล้วมาบวกกับ
ค่ะ
pollution ทุกวันนี้เนี่ยทางอากาศ
อืม
ทางอาหารที่มันเป็นพิษอะไรอย่างเนี่ยพอเราบริโภคเข้าไปเนี่ยภูมิคุ้มกันโรคโดยธรรมชาติมันทำงานไม่เต็มร้อยมันขับออกไม่หมดเห็นไหมเวลาเรากินข้าวเข้าไปเนี่ยเราไม่ได้กินยาเลยทำไม มันมีเครื่องย่อยสลายอาหารของดีเอามาใช้ของเสียขับทิ้ง
อืม
นี่คือสิ่งมหัศจรรย์
โอ้แสดงว่าวิธีนี้เป็นวิธีปรับสมดุลในร่างกายธาตุดินน้ำลมไฟขับเคลื่อนด้วยไหมคะหรือทำไมถึงแบบโอ้โหโรคหนักถึงขนาดมะเร็งนะคะคุณผู้ชมยังหายได้เหรอคะ
ใช่ ครับ ใช่ครับใช่ครับอันนี้ก็แล้วแต่ว่าไม่ใช่ว่าทุกคนมาแล้วก็ปฏิบัติหายได้นะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ที่นี่ไม่ได้ประกาศว่าเรารักษาโรคภัยไข้เจ็บเหล่านี้
ค่ะ
ศาสนาพุทธนี่เรารักษาโรคที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะ
ค่ะ
วิทยาศาสตร์การแพทย์ก็ดีหรือว่ายาอะไรก็ดีเนี่ย นะอาจจะรักษาโรคบางอย่างได้แต่รักษาโรคเวรโรคกรรมโรคทุกข์นี่ไม่ได้ไม่มียารักษาตายแล้วเนี่ยมันไปทวงต่อในอนาคตชาติวันแรกเกิดมาก็แหกปากร้องแล้วเนี่ย
ค่ะ
แต่ถ้าใครบริโภคยาพระพุทธเจ้าอย่างถูกวิธีเนี่ย สามารถดับโรคที่รุนแรงที่สุดได้คือโรคทุกข์นะไอ้โรคภัยไข้เจ็บที่เกิดขึ้นกับเรานี่มันหยาบมาก
ค่ะ
หยาบมากนะ แต่โรคทุกข์นี่เนี่ย อันตรายมากนะนี่คือ
ค่ะ
ศาสนาพุทธนี่สามารถรักษาโรคทุกข์ได้ ทุกกายก็คือโรคภัยไข้เจ็บนะทุกใจเนี่ยบางคนนี่เป็นเศรษฐีหมื่นล้านเป็นสสเป็นนักกีฬาเนี่ยก็ยังฆ่าตัวตายเห็นไหม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ร่างกายเขาแข็งแรงแต่จิตใจเขาไม่แข็งแรงเห็นไหมทุกวันนี้เราเอาแต่ร่างกายบางทีก็
ค่ะ
ไปเล่นกีฬาแข็งแรงมาเนี่ยก็ไปทำผิดศีลผิดธรรม
ค่ะ
ไปมีเมียน้อยกันไปสร้างเวรสร้างกรรม
ค่ะ
ถ้าในทางธรรมบอกอย่างนี้เนี่ยอยากแข็งแรงต้องตายไวๆดีกว่าเพราะมันขาดทุน
อืม ค่ะ
เกิดมาแล้วเนี่ยแทนที่จะมาสร้างบารมีเนี่ยนะมาสร้างเวรสร้างกรรมใหม่เนี่ย คนอื่นไม่รู้หรอก
ค่ะ
จิตเราบันทึกไว้หมดเลย
ค่ะอีกนิดนึงอะนะคะที่ท่านพระครูบอกว่าจริงๆแล้วเป็นการที่ทำให้เราหลุดจากทุกข์ที่เราเป็นอยู่นะคะด้วยวิธีปฏิบัติแต่เท่าที่มาสัมผัสและสัมภาษณ์หลายๆท่านน่ะเอาเป็นว่าเกินกว่า ตรงที่จุดที่บอกว่าพ้นทุกข์อย่างเดียวเพราะว่าโรคที่พระครูบอกว่าไม่ใช่รักษาโรคแต่ยิ่งกับคำว่ารักษานะคะโรคมันหายได้อย่างไรฉะนั้นตรงนี้
ครับ
ปัจจัตตังรู้ได้เฉพาะตนนะคะก็คือถ้าถามว่าต้องบังคับให้ใครเชื่อไหมจริงๆแม้กระทั่งหลายๆท่านที่ปฏิบัติมาก็ทำตามความเชื่อแหละว่าทำอะไรได้บุญเราไปสังฆทานเราก็ได้บุญนะคะสร้างโบสถ์สร้างวิหารการตักบาตรนะคะพระภิกษุสงฆ์มาเราก็ต้องทำความเคารพนะคะด้วยกายวาจาใจทุกอย่างนอบน้อมหมดนะคะแต่ตรงนี้เป็นการปฏิบัติธรรม แบบหนึ่งวิธีหนึ่งทางเลือกหนึ่งแต่ผลสรุปสุดท้าย case study ต่างๆที่จะเป็นเคสที่เราค่อยๆมาตัดต่อสัมภาษณ์คนที่เป็นจริงๆประสบการณ์จริงๆหรือว่าไม่เป็นอะไรเลยแต่มีความเปลี่ยนแปลงหลังปฏิบัติแต่ละท่านเท่าที่พ่อครูได้สัมผัสเนี่ย ประโยชน์นะคะแหมโลกมนุษย์ชอบประโยชน์นะคะประโยชน์สูงสุดหรือสิ่งที่ได้รับจากการปฏิบัติวิธีนี้เอาเป็นขมวดปมสรุปเลยนะคะว่าได้อย่างไรคะ
ก็สรุปอย่างนี้ว่าโรคหลายโรคทำไมมันหายนะ
ค่ะ ค่ะ
ก็มีคุณหมอหลายคนเข้ามาเพราะครูก็ให้ข้อคิดว่าเอ๊ะคุณหมอน่าใช้เวลาวิจัยเรื่องนี้หน่อยนะ
ค่ะ
โรคอะไรโรคอุปทาน นะอุปทานมันเกิดจากสัญญาที่บันทึกไว้สัญญานี้ก็คือกระแสกรรมที่เราสร้างมา
ค่ะ
ยกตัวอย่างง่ายๆนะ อย่าง นั่งอยู่ที่นี่ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
มันมีงูตัวหนึ่งตัวใหญ่มากอยู่ข้างล่างตั้งหลายชั่วโมงแล้วทำไมเราไม่กลัว
ค่ะ ค่ะ
เขาบอกว่างูทำไมกลัวเห็นไหม
ค่ะ
เพราะเราบันทึกไว้ว่างูนี่มันกัด ยังมีชาวป่านั่งอยู่ที่นี่แล้วก็ชาวบ้านนั่งอยู่
ค่ะ ค่ะ
ชาวเมืองนั่งอยู่3คนเนี่ยนะกำลังคุยกันอยู่
ค่ะ
พอเขาบอกว่างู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 เนี่ยนะ ชาวเมืองวิ่งหนีเลย
ค่ะ
ชาวบ้านวิ่งไปหาไม้มาไหนอยู่ไหนอยู่ไหนใช่ไหมชาวป่านั่งอยู่เฉยๆในเรื่องเดียวกันคนหนึ่งวิ่งหนีคนหนึ่งวิ่งใส่คนหนึ่งนั่งอยู่เฉยๆถามว่า3คนนี้มีใครไม่ทุกข์
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมฮะมีใครไม่ทุกข์ชาวป่าอยู่เฉยๆอ้าวงูก็คืองูเนี่ย
ค่ะ
คนหนึ่งวิ่งหนีเพราะอะไรอุปทานเขาสร้างไว้ว่างูเนี่ยมันจะกัดตาย
ค่ะ
อีกคนหนึ่งสร้างอุปทานว่างูมันกินได้
ค่ะ
ทุกข์มากเพราะกลัวจะจับมันไม่ได้เห็นไหม
ค่ะ
ส่วนชาวป่าเขาก็อยู่กับงูมาตลอดเป็นปกติแล้วเนี่ยเขาไม่มีความรู้สึกทุกข์โลกอุปทานนี่
ค่ะ
มันเป็นตัวต้นเหตุของโลกทั้งหมด
ค่ะ
กิเลสทำให้เกิดตัณหาตัณหาทำให้เกิดอุปทานอุปทานทำให้เกิดทุกข์การมาปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานเนี่ยมันไปล้างอุปทานเหล่านี้ก็หลายปีก่อน น้องเกมนี่เป็นลูกของคุณหมอคนหนึ่งนะอยู่มุกดาหาร
ค่ะ
พอเขาจบปริญญาตรีที่มหาวิทยาลัยจุฬาแล้วเนี่ยแกเป็นโรคหอบหืดตั้งแต่กำเนิดตั้งแต่ตัวเล็กๆอ่ะ
ค่ะ
คุณหมอเองก็เป็นบังเอิญ เป็นหมอรักษาเด็ก
ค่ะ
แกรักษาลูกแกหายขาดไม่ได้ก็ฉีดพ่นยามา21ปี
อืม
นะทีนี้พอแกจบแล้วคุณหมอก็มาฝากไว้ที่นี่อาทิตย์หนึ่งเพราะคุณหมอเคยมาปฏิบัติแล้วก็
ค่ะ
ร่างกายจิตใจอะไรคุณปู่ผู้แทนคุณหมอก็ดีขึ้นก็เอาเกมมาฝากไว้
ค่ะ
นะแกนั่งถึงวันที่7 นะ
อืม
เอาเป็นว่า อาการต่างๆอย่าไปพูดกันแล้วกันเอาเป็นว่าก็เกิดอาการอะไรแล้วเนี่ย
ค่ะค่ะ
วันสุดท้ายนั้นเขามารับจะกลับ
ค่ะ
เกมก็ร้องในกรรมฐานบอกช่วยด้วยช่วยด้วยนะอาการหอบหืดมันเกิดขึ้น นะ คุณหมอก็วิ่งไปเอายามาฉีดพ่นนะคุณตู่ก็เดินว่าเอ๊ะพ่อครูบัญชาเป็นใครรู้จักไม่นานนี้ทำไมเอาชีวิตลูกเรามาเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายโอ้แกทุกข์มากทีนี้เด็กๆก็วิ่งไปหาพ่อครูที่ในครัวบอกเกมอาการอย่างนี้บอก
ค่ะ
ป้าแขอยู่ไม่อยู่บอกป้าแขบอกว่าให้เขาตายเลยตายเลยนะทีนี้พอเรา เราคิดได้ว่าคนนั่งมันจะไม่ตายหรอก
ค่ะ
คุณพ่อคุณแม่จะตายก่อน ก็เลยวิ่งมาก็ไล่คุณหมอคุณพยาบาล
ค่ะ จริงๆคำพูดที่น่ากลัวคำว่าตายเลยตายเลย
คำว่าตายเลยคือว่า
นี่คือเขาเรียกว่าให้ตายกรรมฐาน
ได้ตายในกรรมฐาน
ตายก่อนตายจริง
คือว่า
หรือยังไงคะ
ตายก่อนตายไง
ค่ะ
นี่แหละมาฝึกตายก่อนตายคือว่า
ค่ะ
เขาไปอยู่ในอารมณ์ในอดีตเขาอารมณ์ในอดีตที่เราเคยสร้างกรรมไว้ถ้าคนต่อคนต้องแลกด้วยชีวิต
ค่ะ
เรามายอมจ่ายชีวิตเราในกรรมฐานนะเห็นไหมเราไม่ได้มานั่งหนีกรรมนะมาใช้อารมณ์ที่เราเหมือนจะขาดใจตายเหมือนชีวิตจริงเราเหมือนเราจะตายจริงๆ
อืม ค่ะ
ถ้าเราไม่กล้าเราไม่ผ่านปุ๊บกรรมนั้นยังอยู่ นะเพราะ
อืมค่ะ
บังเอิญแกศรัทธา7 วันแกได้ยินเสียงในช่วงนั้นมัน